สวัสดีจ้าทุกคนแพรวมาแล้วมาอีกแล้ว เป็นสิวกลางจมูกเลยดู <laughs> มาแล้ว วันนี้จะมาเล่าเรื่องแบบว่า อันนี้ให้ฟังเนาะเห็นจานนี่ ไม่ต้องด่าฉันในใจเลยนะว่า ฉันซื้อเป็นซื้อมาจากเซเว่นฉันไปธุระข้างนอกมาเนาะเห็นจานนี่แบบว่าไอ้นี่จะกินไปด่าพูดไปได้อีกแล้วกูจะฟังมันรู้เรื่องไหมใช่ไหมไม่ต้องด่าฉันแล้วเด้อฉันจะเอาวางไว้ก่อนฉันเอาไว้วางอวดพวกแกไปงั้นแหละ ไก่ห่อสาหร่าย แล้วก็ไส้กรอกพันเบคอนเนาะฉันก็จะกินแบบว่า ของว่างเนาะตอนเย็นเลยออกไปกินข้าว โอ้ยฉันไปธุระมาวันนี้นะฉันก็เลยอยากมาเล่าให้คนฟัง เผื่อมันจะเป็นแบบความรู้ดาแบบว่า เผื่อใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้อะไรเงี้ยก็จะได้รู้เวลามาไทยพาแฟนมาไทยอะไรเงี้ยก็จะได้ ทำถูกปฏิบัติถูกเนาะพอเอกสารฉันยังว่างอยู่เลยเนี่ยฉันจะเล่าให้ฟัง เรื่องของเรื่องน่ะก็คือว่า เอ่อ แพรเนาะ ฉันทำแบบธุรกิจอีกอย่างหนึ่งอยู่เมืองไทยก็คือการ มีวิลล่าให้ ฝรั่งเช่าเป็นแบบว่า มา holiday อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออแล้วเวลาที่เขามาเช็คอินน่ะเขามาบ้านเขามาอยู่อย่างเงี้ยเองก็จะต้องลงทะเบียนให้เขา ในฐานะนักท่องเที่ยวแล้วเขาก็จะมาพักบ้านเองอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายมัน มันบังคับใช้มากขึ้นเกี่ยวกับกฎหมายไอ้ตมสามสิบเนาะเขาเรียกว่าตมสามสิบ ใบตมสามสิบนี่คือใบอะไรใบแจ้ง แจ้งต่างด้าวเข้าอาศัยอันนี้เหมือนอันนี้เป็นแบบ ที่เขาจะให้เองกรอกเนาะแต่ว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนก่อนที่จะมาเล่าถึงเรื่องวิธีการกรอกตมสามสิบนี่ก็คือ การแจ้งเวลามีสมมุติว่า มีคนเขามาอยู่บ้าน เองฝรั่งต่างด้าวอะไรเงี้ย เองก็ต้องไปแจ้งตมว่านายนี่นายนี่มาอยู่บ้านฉันนะเวลากี่วันกี่วันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมื่อก่อนน่ะ เขาอะเขาจะบังคับแค่เฉพาะนักท่องเที่ยวมาใช่ไหมที่เหมือนที่ไปทำอยู่ตอนนี้คือเขาจะบังคับนักท่องเที่ยวให้ให้เจ้าของที่ให้เช่าอะไรเงี้ยก็คือจะต้องลงทะเบียนนักท่องเที่ยวเหมือนโรงแรมเขาทำ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาบังคับหมด ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งที่ ที่มีแฟน มีแฟนเป็นคนไทย เนาะเวลามาอยู่บ้านเมียอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนาะมาอยู่บ้านเมียก็คือว่าไม่ต้องแจ้งก็ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ต้องแจ้งนะจ๊ะสมมุติว่า แพรมีบ้าอ่าแพรพาแฟนไป โคราชใช่ไหมแพรก็ต้องไปแจ้งตมนะถ่ายอ่าถ่ายเอกสารบัตรประชาชนอะไรเงี้ย แล้วก็ไปแจ้งเขาว่านายนี่นายนี่นายนี่มาอยู่บ้านฉัน เอ่อ จากวันนั้นถึงวันนี้อะไรเงี้ยเป็นสามีอะไรเงี้ยเนาะก็เอาไปทะเบียนบ้านที่ว่าบ้านเขาไปที่เขาอยู่แล้วก็ เอ่อ บัตรประชาชนเจ้าบ้าน แล้วก็ทะเบียนอ่าพาสปอร์ตถ่ายเอกสารแล้วก็ใบที่ขาวๆหน่อยๆนะเขาเรียกว่าตมสิบแปดนะถ้าฉันจำไม่ผิดเด้ออย่าด่าฉันเด้อฉันจำไม่ได้จริงๆตมสิบแปดนั่นแหละ เขาบังคับให้ให้ทำทุกคนไม่ไม่ให้เมื่อก่อนก็แค่บังคับเฉพาะนักท่องเที่ยวเนาะที่แพรไปนี่เพราะว่าอะไร แพรจะไปทำเรื่องอ่า แจ้งออนไลน์ให้ลูกค้าไงเวลาลูกค้ามาอะไรเงี้ยแพรก็จะได้ไม่ต้องส่งเอกสารเพราะว่า ส่งเอกสารไปให้ตมอะไรเงี้ยแพรก็จะทำออนไลน์ในในเน็ตได้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็นั่นแหละเพราะว่ามันจะค่อนข้าง บ่อยนะเอ็งไปส่งไปรษณีย์ก็ไม่คะคณะไปเกรงใจคนที่เขาเขาดูแลเกรงใจ แบบคนที่เขาจัดการเรื่องเอกสารเนาะถ้าเขาจะไปบ่อยๆอะไรเงี้ยแพรก็เลยไปยื่น เรื่องให้เขาแบบลงทะเบียนทำออนไลน์แต่อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ เรื่องของแพรนะ ไม่อยากนี่หรอกแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าสำหรับคนที่มีแฟนต่างประเทศมีแฟนฝรั่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ต้องไปทำเลยนะไปแจ้งกับตมใกล้บ้านเนาะว่า เนี่ยอันนี้มันจะเป็นแบบแพรขอเข้ามาเพื่อที่จะเอามาให้เอามาทำคลิปนี่แหละแพรแพรแพรอยากเอามาเล่าให้ฟังเนาะว่า มันเป็นแบบตมสามสิบแล้วก็เขาก็จะมีกรอกชื่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ให้แล้วก็ แล้วมีใบนี่คือชื่อแต่ละคนเนาะชื่อคนนั่นคนนี้คนนั่น มาอะไรเงี้ย สัญชาติอะไรเดินทางมาวันไหนวีซ่าอะไรอะไรเงี้ยคือเองต้องกรอกสองใบนี่ แล้วเองก็เอาไปยื่นกับกับตม แล้วเขาก็จะมีใบเล็กๆมาให้เอง แล้วเขาถ้าบางคนแบบว่าถามว่า เอ้าแพรถ้าไม่ทำล่ะ ไม่ทำก็ได้ มั้ง ไม่ทำจริงๆก็ไม่ได้ดอกแต่ว่ามันก็ ถ้าเองดวงดีเองไม่โดนตรวจอย่างเงี้ยแฟนเองไม่โดนตรวจอย่างเงี้ย มันก็ดีไปแต่ถ้าสมมุติว่า เดินเดินอยู่ชายหาด อะไรเงี้ยหรือว่านั่งนั่งอยู่ นั่งนั่งอยู่บ้าน ตำรวจมาเห็นอะไรเงี้ย ถ้าเขาแบบว่าถ้าเขาขอดูว่าไปแจ้งมาหรือยังเพราะว่าถ้าเอาสองใบนี่แล้วก็พาสปอร์ตนะไปยื่นเขาปุ๊บเขาก็จะมีใบ ใบน้อยๆเนาะไปบอกไปแล้วใบหางมันน้อยๆน่ะให้ให้มาคือใบนั่นเองต้องเก็บไว้อยู่กับตัวเองว่าเองไปแจ้งมาแล้วอะไร ถ้าโดนจับ ต่อคนนะ หนึ่งพันหกร้อยบาทต่อคนต่อวัน มาเขามากี่วันแล้วแล้วก็ไม่ได้แจ้งตั้งแต่วันไหนอะไรเงี้ย เขาก็เลย เขาก็จะคิดแล้วเขาก็จะเขาก็จะชาร์จแก พันหกนี่ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะสมมุติว่ามาเดือนหนึ่ง ต่อคนนะ ก็แต่ว่าก็จะมีผัวคนเดียวเท่านั้นแหละวะเนาะพูดถึงว่า <laughs> ก็เพื่อเออไม่ใช่ดิเพื่อมีลูกด่าอะไรเงี้ยแต่ลูกก็มีสัญชาติเองอยู่แล้ว ก็นั่นแหละมาเล่าให้ฟังเรื่อง อ่า ใบตมสามสิบเนาะ ต้องไปทำเรื่องกะตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าถ้าเองมีแบบฟอร์มอย่างงี้ไป search หาในอ่าในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอันนี้เพขอเข้ามาเพื่อที่จะ เอามาให้เขาดูนี่แหละเอามาดูในอินเทอร์เน็ต search หาในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปริ้นออกมา แล้วก็เขียนรายละเอียดก็ได้ เขียนรายละเอียดนู่นนี่นั่น แล้วก็ส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ไปพาสปอร์ตดาเดอร์บอกหลายรอบเลยนะพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วก็ถ่ายเอกสารใบใบสีขาวๆนะใบที่ว่าเวลาแฟนเขามาใช่ไหมที่ต้องมีใบขาวๆหน่อยๆนั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรจะไปหาก่อนเด้อ ว่าเขาเรียกว่าใบอะไรเนาะ แค่ว่าจำได้ว่าตมสิบแปดนี่แหละถ้าไปจำไม่ผิดแต่ให้เขาเช็คก่อนเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ด่าแพร เดี๋ยวเขาจะว่าโอ้ ก็มาบอกก็ไม่เห็นนี่วะวะใช่ ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพาหากันเด้อจะได้รู้รู้ไปพร้อมกันเลยนะ ไอ้นั่นน่ะอยู่นี่น่ะร้อนๆมานี่น่ะ จะแต่งตัวงามๆจักหน่อยเนาะวันนี้เพราะว่าเพไปนี่ เพไป ไปนี่ immigration มานี่แหละไปตมมาไปทำเรื่องไอ้นั่นเนาะ ไปทำเรื่อง ขอทำ ออนไลน์ ไปนู่นน่ะชะอำนั่นน่ะเพราะว่าบ้านหลังที่ปล่อยให้เช่าให้นักท่องเที่ยวเขามาเช่าใช่ไหม มันเป็นเอ่อ มันอยู่เขตชะอำนะ อืมก็เลยต้องไปเอ่อตมอยู่ท่ายางอยู่กับเพชรบุรีขับรถไปจากนี่ก็ยังไกล ก็นั่นแหละ ก็เลยมาเล่าให้ฟัง ว่านี่แหละลองพวกแกก็ลองไปทำด้วยถ้าสมมุติว่าโดนจับมาเนาะก็เสียดายเงินนั่นแหละพูดถึงมันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรดอก อันนี้ส่งไปรษณีย์ให้เขาก็ได้แต่ว่าก็ต้องส่ง อี เอ็ม เอส แล้วก็เก็บใบลงใบ อี เอ็ม เอส ไว้ดาว่าเอง อ่าส่ง อี เอ็ม เอส นี่ส่งไป เอ่อ พี่คนนั่นที่อยู่ตมเขาบอกไปว่าถ้าส่ง อี เอ็ม เอส ให้ส่งไปที่สำนักงานใหญ่เลยสำนักงานใหญ่ก็คืออยู่ อ่าหลักสี่น่ะที่อยู่ก็ search หาเอาในอินเทอร์เน็ต เพราะว่าแพรไม่ได้ search มา ตามนั้นแค่อยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายตมสามสิบนี่มันบังคับใช้อย่างดุเดือดกับชาวต่างชาติที่เข้ามาในไทยเนาะ เองก็ไม่อยากเสียตังค์ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากเอ่อ ไม่นั่นแหละไม่อยากให้บางทีอาจจะโดนปรับแล้วอาจจะเสียประวัติอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาแฟนเขากลับเข้ามาอีกทีนึงเขาอาจจะเช็คเองอะไรเงี้ยเวลาเองเข้าแพรคิดว่าเนาะนั่นแหละพูดถึงว่าก็ ก็ลองไปทำพูดถึงแต่ต้องแจ้งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อถ้ามาถึงแล้วอ่ะให้แจ้งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่หมายถึงยังไงมาถึงบ้านแล้วก็ให้ถ่ายเอกสารปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วก็ไปส่งไปรษณีย์เลยถ้าจะไปส่งหรือว่าอยู่ใกล้ๆตม สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆก็ขับรถไปยื่นเขาก็ได้ก็แล้วเลยทันทีคือกันเสียเวลาไม่นานดอกแค่ไปถ้าไปยื่นนะเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้ว มันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรยุ่งยากแต่บางทีเองก็ต้องไปแล้วก็บางทีเองก็ต้อง หรือว่าให้เจ้าของบ้านไปเจ้าของบ้านไปยื่นให้ก็ได้ อย่างสมมุติว่า ส่วนมากเมียฝรั่งก็จะมีแบบว่ามีบ้านอยู่ไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเมียเป็นเจ้าของเป็นเจ้าบ้านอะไรอย่างงี้ก็ให้เมียเป็นคน ให้เมียไปยื่นเอาถ่ายทะเบียนบ้านเอก บัตรประชาชนเองทะเบียนบ้านเองแล้วก็ ที่เป็นเจ้าบ้านนะนะแล้วก็เอาไปยื่นก็พาสปอร์ตแฟนอะไรเงี้ยก็เราก็ใบคำร้องสองใบนี่เนาะ นั่นแหละฉันก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละแต่ถ้าอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ก็ให้ต้องเอา ถ่ายเอกสารเจ้าบ้านอะไรเนาะพ่อสมมุติว่าพ่อเป็นเจ้าบ้านก็ให้พ่อแต่ว่าโรงแรมน่ะถ้าไปอยู่โรงแรมน่ะเขาก็ เขาก็ทำให้เองเลยเวลาเองมาเช็คอินปุ๊บเขาเพราะว่าเขามีระบบทำออนไลน์ไง แต่ว่าระบบออนไลน์นี่มันก็คือเขาให้เฉพาะคนที่มีธุรกิจเนาะเหมือนที่แพรไปขอวันเนี้ย คือ เวลาลูกค้าเองเข้าเยอะๆอย่างเงี้ยเองจะวิ่งไปทุกวันมันมันก็เสียเวลาไงเขาก็เลยทำให้ระบบออนไลน์นี่ก็คือคนที่มีธุรกิจบ้านเช่าหรือว่ามีอพาร์ตเมนต์ให้ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยก็เลย เพื่ออำนวยความสะดวกสบายอะไรเงี้ยเพราะว่าสังเกตไหมเวลาเองไปโรงเขาเช็คอินโรงแรมเขาจะขอถ่ายอ่า พาสปอร์ตเองอะไรเงี้ยเนาะพาสปอร์ตแฟนฝรั่งไม่ใช่แค่เรื่องของไอ้นั่นอย่างเดียวคือเขาก็ลงทะเบียนให้เองด้วยว่า เขามาพักที่นี่ตั้งแต่วันนี้วันนี้วันนี้นะอะไรเงี้ยนั่นแหละทุกคนถ้ามาเล่าให้ฟัง ก็จะได้ เป็นความรู้เด้งเนาะรู้ไว้จะได้ เวลามาไทยก็จะได้ไม่โดนเสียเงินแบบเปล่าประโยชน์อะไรเงี้ย โอเคงั้นคลิปนี้แพรไปแล้วเด้อแพรจะไปกินไก่เพราะว่าแพรหิวคือหิวแต่ว่าไม่กล้ากินดอกเพราะว่าเขาเขาบ่นว่าถ้าจะพูดเรื่องมีเชิงมีสาระก็อย่าอย่ากินไปด้วยเพราะว่ามันฟังไม่รู้ฉันงึดใจสิวเม็ดนี่เออก็อย่า ก็ไม่ต้องคุยไปด้วยกินไปด้วยเดี๋ยวหายกินคุยให้แล้วก่อนแล้วค่อยกินอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันไม่กินให้แกดูดอกมันก็เป็นอาหารพื้นๆเนาะอาหารใส่กรอกเพราะว่า นึกอยากคือดูข้ามึงก็อะ ไปไปไปเลยเด้อคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเด้อ เป็นกำลังใจกันเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิป ใครที่เขามา อยากด่าฉันก็ด่าเลยฉันไม่ว่าดอก ฉันไม่ซีเรียสดอกจ้ะ เพราะว่า เข้าใจว่ามนุษย์มันมีหลายคนหลายความคิดต่างที่มาต่างการเจริญเติบโตการเลี้ยงดูมันต่าง มันก็สามารถคิดแตกต่างกันได้ไม่ไม่ผิดไม่มีใครผิดทั้งนั้นแหละ นี่ขึ้นอยู่กับแนวทางวิธีทางการพูดคุยกันความคิดการเลี้ยงดูขึ้นมาของแต่ละคนเนาะก็นั่นแหละมันก็มีมันก็เป็นไปได้ที่ว่า บางคนอาจจะไม่ได้ชอบในวิธีการพูดของเองอะไรเงี้ย ก็แพ้ก็ไม่โกรธใครดอกไม่เครียดใครดอกบอกเลย เป็นคนสบายสบายเนาะ อย่างนั้นแหละ ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตมีความสุขที่สุด ให้ วันวันหนึ่งมีแต่รอยยิ้มน่ะคือโอเคที่สุดแหละนั่นแหละแพ้ไปจริงๆแล้วคลิปนี้เด้อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฉันนะเด้อใครชอบฉัน ไปแล้วสวัสดีค่ะ